I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ข่าวดีมากเตรียมเฮสองเด้งเด้งที่หนึ่งนักข่าวดังยืนยันชัดเจนนะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังจะจากการขายสโมสรให้กับกลุ่มทุนกาตาร์และอาจจะมีข่าวดีเร็วๆนี้เอาได้ข่าวความเคลื่อนไหวล่าสุดในดีลการซื้อขายสโมสรลิเวอร์พูลอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังมีการเจรจาการซื้อขายสโมสรกับกลุ่มทุนบางกลุ่มอยู่ณเวลานี้แต่ก็ยังไม่มีรายละเอียดออกมาว่าเป็นกลุ่มทุนจากที่ไหนกันแน่และข่าวที่ออกมาก่อนหน้านั้นว่าทางกลุ่ม เอ็ม เอช จี กำลังเจรจาดีลการซื้อขายดังกล่าวนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือไม่และจากที่ข่าวดังกล่าวนี้ถูกนำเสนอออกมานั้นก็ได้สร้างความดีใจกับแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นจำนวนมากว่าทีมของเรานั้นอาจจะมีเม็ดเงินจำนวนมหาศาลไหลเข้าสู่สโมสรและสามารถซื้อนักเตะระดับโลกราคาแพงๆเข้ามาสู่สโมสรเพื่อแข่งขันกับสโมสรอื่นได้นั่นเองโดยล่าสุดนะครับรายงานมาจากโมเมนต์ซีสอาวาซาวซึ่งเป็นนักข่าวสายวงในชาวกาตาร์ก็ได้มาให้ข่าวกับทางด้าน The Anfield Talk โดยเขาระบุว่าในตอนนี้กำลังมีกลุ่มทุนจากกาตาร์กำลังให้ความสนใจเป็นอย่างมากกับการเข้ามาซื้อกิจการสโมสรลิเวอร์พูลและดูเหมือนว่าทางกลุ่ม เอ็ม เอช จี ก็พร้อมที่จะขายสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นแบบเต็มจำนวนและจะไม่ใช่การแบ่งหุ้นบางส่วนตามที่เคยตกเป็นข่าวในช่วงก่อนหน้านี้และดูเหมือนว่าการพยายามเข้าซื้อกิจการสโมสรลิเวอร์พูลของกลุ่มกาตาร์นั้นนะครับจะได้รับการผลักดันจากรัฐบาลของกาตาร์เป็นอย่างดีนั่นเพราะทางรัฐบาลของกาตาร์เห็นนักธุรกิจเอกชนของกาตาร์เป็นผู้ครอบครองสโมสรฟุตบอลขึ้นชื่อว่าเป็นหนึ่งในสโมสรที่ดีที่สุดในโลกแน่นอนครับว่าหากเป็นกลุ่มทุนชาวอาหรับแล้วแล้วก็ถือได้ว่ามันตรงตามสเปคที่แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องการเพราะพวกเขานั้นก็อยากเห็นลิเวอร์พูลใช้จ่ายเงินแบบสุดบ้าคลั่งเหมือนกับที่ทางเปเชนะครับเคยทำมาได้ตลอดในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเพราะมีเจ้าของเป็นกลุ่มทุนชาวอาหรับเช่นเดียวกันและความร่ำรวยมั่งคั่งของพวกเขานั้นก็เพียงพอที่จะทำให้ลิเวอร์พูลคว้าตัวนักเตะชื่อดังเข้าสู่ทีมได้อย่างมากมายและน่าจะทำให้ลิเวอร์พูลกลับมายืนอยู่ในจุดที่ถูกต้องได้อีกครั้งดังนั้นตอนนี้เรามารอลุ้นกันนะครับว่าจอห์น ดับเบิลยู เฮนรี่เจ้าของสโมสรและทีมงานเจรจาของเขานั้นจะสามารถปิดดีลการขายสโมสรลิเวอร์พูลได้หรือไม่และเจ้าของคนใหม่ของลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นใครและการเทคโอเวอร์สโมสรลิเวอร์พูลจะเสร็จสิ้นตอนไหนนั่นคือโจทย์สำหรับที่แฟนบอลลิเวอร์พูลจำนวนมากกำลังรออยู่ว่าเรากำลังจะได้รับข่าวดีกันเมื่อไหร่นะครับโอ้โห นี่คือข่าวดีเด้งที่หนึ่งนะฮะ ส่วนข่าวดีเด้งที่สองเอ๊ะยังไงยังไงเตรียมเฮสิครับฟาบริซิโอ โรมาโนทิ้งคำใบ้ลิเวอร์พูลกำลังจะได้ตัวกองกลางรายใหม่ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เชื่อได้ว่าข่าวนี้น่าจะสร้างความดีใจและทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลได้ลุ้นกันไปตามๆกันนะครับหลังจากที่ฟาบริซิโอ โรมาโนกูรูทางด้านการย้ายทีมชื่อดังก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ผ่านทางไลฟ์สดสตรีมเมอร์ของทางช่อง YouTube Channel ของตัวเองโดยเขาระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังมีนักเตะใหม่ในตำแหน่งกองกลางจะย้ายเข้ามาร่วมทีมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แน่นอนว่าคำพูดดังกล่าวนี้ของฟาบริซิโอ โรมาโน นั่นอาจจะอยู่นอกเหนือการคาดเดาของแฟนบอลลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากนั่นเพราะณตอนนี้ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้ตกเป็นข่าวที่จริงจังหรือมีการเข้าใกล้กับนักเตะรายไหนเลยแม้แต่คนเดียวและมีเพียงแค่ข่าวการเชื่อมโยงเพียงอย่างเดียวเท่านั้น จากนั้นข่าวก็หายไปแต่ถ้าหากลิเวอร์พูลได้ตัวนักเตะใหม่เข้าสู่ทีมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้จริงๆแล้วแล้วก็ก็จะถือได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าเซอร์ไพรส์แบบสุดๆสำหรับแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกนะครับ โดยในเกมนัดล่าสุดที่ลิเวอร์พูลบุกไปพ่ายแพ้ต่อไบรตันยับเยินสามประตูต่อศูนย์นั้นทำให้เชื่อได้ว่าณตอนนี้น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงภายในสโมสรหลายอย่างโดยเฉพาะการคว้าตัวนักเตะรายใหม่เข้าสู่ทีมซึ่งความพ่ายแพ้ของลิเวอร์พูลในครั้งนี้อาจเป็นตัวกระตุ้นให้ผู้บริหารของลิเวอร์พูลจะอยู่นิ่งเฉยไม่ได้อีกต่อไปแล้วและต้องการแก้ไขทีมโดยด่วนก่อนที่ทุกสิ่งทุกอย่างจะสายจนเกินไปเพราะถ้าหากลิเวอร์พูลพลาดตั๋วไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าแล้วแล้วก็นั่นมันก็หมายความว่าเม็ดเงินจำนวนมหาศาลที่ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์นั่นจะหายวับไปกับตาในทันทีโดยล่าสุดทางด้านของฟาบริซิโอ โรมาโน่ก็ได้ออกมาอัปเดตข้อมูลที่น่าสนใจผ่านทางช่อง YouTube Channel ส่วนตัวของตัวเองระบุว่าลิเวอร์พูลกำลังเริ่มดำเนินการธุรกิจอีกครั้งหนึ่งแล้วในช่วงเวลาที่เหลืออยู่ของตลาดหน้าหนาวนี้และแน่นอนว่าคำตอบก็คือลิเวอร์พูลได้กลับเข้าสู่ตลาดการซื้อขายนักเตะอีกครั้งหนึ่งแล้วและนี่คือสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนอยากได้ยิน ผมกำลังจะบอกว่าลิเวอร์พูลกำลังมีการเจรจาพูดคุยกับนักเตะบางคนอยู่ในเวลานี้ และกระบวนการก็กำลังดำเนินไปในทิศทางที่เป็นบวกซึ่งผมคาดการณ์กันว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ได้ตัวนักเตะกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้และตอนนี้ผมก็รู้ว่าพวกเขากำลังทำอะไรอยู่แต่ผมไม่สามารถบอกอะไรที่มากไปกว่านี้ได้เอาเป็นว่าเมื่อถึงเวลาแล้วทุกคนก็จะได้รู้กันเอง และก็ดูว่าณตอนนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลกำลังคาดเดาไปต่างๆนานานะครับว่านักเตะกองกลางคนใหม่ของลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นใครกันแน่โดยตัวเลือกที่เห็นอย่างชัดเจนณตอนนี้ก็คือจูดเบลลิงแฮมกับรูเบนเนเวส ซึ่งแน่นอนว่าในดีลของจูดเบลลิงแฮมอาจเป็นสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลไม่คาดหวังอะไรมากนักเพราะโบรุสเซียดอร์ทมุนด์จะขายนักเตะรายนี้ออกจากทีมก็ต่อเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลงแต่สำหรับความเป็นไปได้ที่มีโอกาสมากที่สุดน่าจะเป็นดีลของโรเบนเนเวสนั่นเพราะลิเวอร์พูลมีความสัมพันธ์ที่ดีกับสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันเพราะเคยซื้อขายนักเตะร่วมกันมาก่อนโดยเฉพาะในดีลของดิโกโจตาแต่ถึงนั้นแฟนบอลลิเวอร์พูลบางส่วนก็ยังไม่ได้ตัดความเป็นไปได้การยืมตัวนักเตะจากสโมสรอื่นมาใช้งานจนจบฤดูกาลนั่นเพราะช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลเพิ่งจะยืมตัวอาตูมาโลมาจากยูเวนตุสเพื่อแก้ไขปัญหากองกลางที่ได้รับบาดเจ็บแต่เจ้าตัวดันบาดเจ็บเสียเองจนทำให้ลงเล่นให้กับลิเวอร์พูลไปเพียงแค่สิบสามนัดเท่านั้นดังนั้นถ้าหากลิเวอร์พูลจะใช้การยืมตัวนักเตะเข้าสู่ทีมอีกครั้งก็ถือได้ว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรและมีความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นจริงดังนั้นจากคำใบ้ของฟาบริซิโอ โรมาโน่ที่ออกมานั้นเชื่อได้ว่าถ้าหากลิเวอร์พูลจะได้ตัวนักเตะกองกลางรายใหม่เข้าสู่ทีมจริงๆแล้วแล้วก็ไม่น่าจะเกินวันศุกร์นี้และถือได้ว่าดีลนี้อาจจะเป็นดีลที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลเซอร์ไพรส์ได้ไม่น้อยเลยทีเดียวเพราะเป็นดีลการย้ายทีมแบบไม่มีปี่มีขลุ่ยรู้ตัวอีกทีลิเวอร์พูลก็เซ็นสัญญานักเตะเรียบร้อยแล้วตามความถนัดของทีมงานการซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลนะครับ ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถพึ่งพาติอาโก อาคันตาราได้อีกต่อไปแล้ว ยังคงมีข่าวคนหลงออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับความพ่ายแพ้แบบยับเยินของลิเวอร์พูลที่มีต่อไบรตันถึงสามประตูต่อศูนย์ในค่ำคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะฮะ และดูเหมือนว่านักเตะลิเวอร์พูลหลายๆคนที่โชว์ฟอร์มไม่ออกในเกมนัดนี้ต่างถูกแฟนบอลของตัวเองออกมาคอมเมนต์ถล่มไปตามๆกันนะครับจนแทบไม่เห็นมีนักเตะคนไหนของลิเวอร์พูลออกมาโพสต์โซเชียลมีเดียหลังจากเกมนี้จบลงเท่าไหร่นักแน่นอนว่าการพ่ายแพ้ต่อไบรตันในเกมนัดนี้แฟนบอลหลายคนก็มองว่าเป็นจุดตกต่ำที่สุดของลิเวอร์พูลและมันก็มากกว่าเกมที่ลิเวอร์พูลเคยพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอลถึงเจ็ดประตูเมื่อหลายฤดูกาลก่อนเสียอีกและแฟนบอลจำนวนมากต่างก็ออกมาเรียกร้องไปยังเจ้าของทีมลิเวอร์พูลนะครับว่าควรที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อเปลี่ยนแปลงทีมโดยด่วนก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายเกินไป โดยล่าสุดทางด้านของคริสเบอร์รี่ผู้รอบรู้ทางช่อง อี เอส พี เอ็น Sport ก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ในรายการ อี เอส พี เอ็น Sport เอฟ ซี โดยเขาพูดถึงเกมคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับไบรตันไว้ว่าและตอนนี้มันถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องแก้ไขข้อบกพร่องของตัวเองโดยด่วนทั้งกองหน้าและกองหลังกองกลางที่ฟอร์มตกไปพร้อมๆกันจนทำให้ทีมลิเวอร์พูลณตอนนี้มีฟอร์มการเล่นที่เละเทะไปหมดแล้ว แน่นอนว่าสิ่งที่ตัวผมนั้นกำลังจะบอกกับทุกคนก็คือติอาโก อาคันตารานั้นไม่ได้มีประโยชน์กับลิเวอร์พูลอีกต่อไปแล้วถ้าหากฟอร์มการเล่นของทีมยังคงเป็นแบบนี้ผมไม่ได้บอกให้ลิเวอร์พูลขายติอาโก อาคันตาราทิ้งออกจากทีมไปนะและอย่าเพิ่งเข้าใจผมผิดแต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือสไตล์การเล่นของติอาโกนั่นคือกองกลางตัวสร้างสรรค์เกมแต่ที่ผ่านมานั้นกองกลางลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มได้อย่างย่ำแย่จนทำให้ติอาโกที่ปกติมักจะอยู่ในฟอร์มการเล่นที่ดีมาโดยตลอดนั้นต้องอยู่ในช่วงฟอร์มตกตามไปด้วยแน่นอนว่ากองกลางตัวสร้างสรรค์เกมนั้นมันจำเป็นจะต้องได้รับการป้อนบอลเป็นจำนวนมากให้กับเขาเพื่อให้ติอาโกมีโอกาสได้สร้างสรรค์เกมของตัวเองแต่ที่ผ่านมานั้นลิเวอร์พูลแทบจะแย่งบอลกลับคืนมาจากคู่แข่งและส่งบอลให้กับติอาโกสร้างสรรค์เกมไม่ได้เลยและเมื่อติอาโกไม่ได้บอลเพราะกองหลังแย่งบอลกลับมาให้เขาไม่ได้ฟอร์มการเล่นของลิเวอร์พูลจึงเป็นตามที่เห็นนั้นนะครับ ดังนั้นสถานการณ์ของทีมยังคงเป็นแบบนี้ต่อไปแล้วแล้วก็ผมมองว่าเจอร์เก้นคล็อปไม่จำเป็นที่จะต้องส่งติอาโก้ลงสนามอีกต่อไปแล้วก็ได้จนกว่าสถานการณ์ของทีมจะคลี่คลายให้ดีขึ้นเพราะต่อให้ส่งติโก้ลงไปสนามแล้วนักเตะกองกลางคนอื่นแย่งบอลกลับคืนมาและส่งให้เขาเขาไม่ได้มันก็เหมือนกับว่าลิเวอร์พูลส่งนักเตะที่ไม่จำเป็นลงสนามไปและทำให้ทีมกลับมาลำบากยิ่งขึ้นดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่เสียเปล่าสำหรับลิเวอร์พูลจริงๆนั่นเพราะคุณมีนักเตะตัวสร้างสรรค์เกมระดับโลกอยู่ภายในทีมแต่กลับใช้งานเขาไม่ได้มันช่างน่าหัวเราะจริงๆสำหรับลิเวอร์พูลในตอนนี้ ไมเคิลเวนชี้ชัดสาเหตุที่ทำให้ลิเวอร์พูลหมดสภาพไมเคิลเวนอดีตนักเตะลิเวอร์พูลออกโรงวิจารณ์ถึงปัญหาใหญ่ที่รบกวนทีมของเจอร์เก้นคล็อปในฤดูกาลนี้นั่นก็คือการเล่นแบบไร้จิตวิญญาณและความสม่ำเสมอ ลิเวอร์พูลครับต้องทนอยู่กับฝันร้ายต่อไปหลังพ่ายแพ้กับไบรตันด้วยสกอร์ สามศูนย์ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยทีมหงส์แดงถอยห่างจากจ่าฝูงของอาร์เซนอลไปถึง สิบหก คะแนนแล้วแถมยังสะกดคำว่าไม่ชนะเลยนะฮะตั้งแต่เข้าปี สองพันยี่สิบสาม ไมเคิลโอเว่นกล่าวว่าลิเวอร์พูลต้องรีบค้นหาจิตวิญญาณให้ได้นะตอนนี้หาวิธีที่จะย้อนกลับไปสู่ทีมที่เราทุกคนรู้ว่าพวกเขาสามารถทำได้เราได้เห็นมันแล้วในฤดูกาลนี้พวกเขาเอาชนะแมนเชสเตอร์หนึ่งศูนย์ ถล่มบอร์นมัธ เก้าศูนย์ พวกเขาทำได้ดีในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแต่เรายังไม่เห็นความสม่ำเสมอในฟอร์มการเล่นอันที่จริงตอนนี้พวกเขาก็เล่นได้แย่แบบต่อเนื่องมามากกว่าเล่นได้ดีเสียอีกคุณอาจโต้แย้งว่าพวกเขามีผลงานต่อเนื่องกว่าที่พวกเราคิดกันแต่มันไม่ใช่แนวทางที่ถูกต้อง เอียนไรท์ชี้เหตุผลทำไมแมนเชสเตอร์คือสาเหตุสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลฟอร์มรูดในฤดูกาลนี้เอียนไรท์นะครับอดีตกองหน้าระดับตำนานของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลเชื่อว่าสาเหตุสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีฟอร์มการเล่นที่ตกต่ำในฤดูกาลนี้เป็นผลพวงมาจากการไล่บี้แย่งแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตลอด สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมาตามการรายงานจากลิเวอร์พูลเอโค ผลงานของหงส์แดงในปีนี้ตกต่ำอย่างน่าใจหายนะครับโดยพวกเขาเพิ่งพ่ายต่อไบรตันมาแบบหมดรูปก่อนหน้านี้ก็ตกรอบในศึกคาราบาวคัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้งๆที่เมื่อฤดูกาลที่แล้วพวกเขาโชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งและมีลุ้นถึงสี่แชมป์สี่รายการด้วยกัน เอียนไรท์นะครับซึ่งทำหน้าที่นักวิเคราะห์เกมและทำหน้าที่ในรายการ Match of the Day เมื่อค่ำคืนวันเสาร์ก็ได้พูดถึงสาเหตุสำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลมีฟอร์มที่ย่ำแย่อย่างต่อเนื่องไว้ว่า เรากำลังพูดถึงลิเวอร์พูลที่เคยมีการเล่น pressing ในแดนบนที่เหลือเชื่อและมีการสนับสนุนที่ดีจากแผงมิดฟิลด์ซึ่งทำให้พวกเขานะครับสามารถแย่งบอลได้ตั้งแต่แดนคู่ต่อสู้ยิ่งเมื่อดูมองเห็นคู่ต่อสู้ยืนอยู่จากพวกเขามากขนาดไหนคุณก็ยิ่งรู้สึกว่าพวกเขาไม่มีทางเข้าใกล้ได้เลยผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องยากมากๆสำหรับพวกเขาในฤดูกาลที่ต้องไล่ล่าแชมป์กับแมนเชสเตอร์มันส่งผลต่อพวกเขาอย่างมากโดยเฉพาะในฤดูกาลนี้ก็พยายามเล่นในแดนบนของคู่ต่อสู้ในตอนที่มิดฟิลด์ของคุณไม่ขยับเข้าหามิดฟิลด์ของคู่ต่อสู้เพื่อตัดบอลหรือพยายามจ่ายบอลตัดลายกองหลังมันเลยดูเหมือนกับว่าณตอนนี้พวกเขาโดนแทงบอลทะลุตรงกลางอย่างง่ายดายอยู่ตลอดเวลาเอียนไรท์กล่าวทิ้งท้าย บอร์ดยังหนุนหลังเจอร์เก้นคล็อปคุมทีมลิเวอร์พูลต่อไป โรมาโน่เปิดเผยนะครับบอร์ดบริหารลิเวอร์พูลยืนยันหนุนเจอร์เก้นคล็อปคุมทีมต่อไปไม่หวั่นกระแสวิพากษ์วิจารณ์ หลังจบเกมที่แพ้ไบรตันอย่างขาดลอย สามศูนย์ ทำให้เจอร์เก้นคล็อปและลิเวอร์พูลถูกวิจารณ์อย่างหนักจากสื่อของเกาะอังกฤษและแฟนบอลซึ่งกุนซือชาวเยอรมันก็ยอมรับว่านี่เป็นเกมที่แย่ที่สุดและสถานการณ์ของทีมกำลังย่ำแย่โดย The Express หนึ่งในสื่อใหญ่ของเกาะอังกฤษก็มีบทความเสนอสี่ทางเลือกให้บอร์ดบริหารลิเวอร์พูลหากต้องแยกทางกับเจอร์เก้นคล็อปอย่างไรก็ตามนะครับฟาบริซิโอ โรมาโน่นักข่าวชื่อดังชาวอิตาลีเปิดเผยว่าบอร์ดบริหารของหงส์แดงยังคงให้การสนับสนุนเจอร์เก้นคล็อปต่อไปเพราะยังคงเชื่อมั่นในการทำทีมและมีแผนงานในอนาคตร่วมกันนะครับ แย่กว่านี้มีอีกไหมทีมยอดแย่พรีเมียร์ลีกนัดที่ ยี่สิบ แข้งลิเวอร์พูลแทบยกชุดทีมยอดแย่ประจำสัปดาห์พรีเมียร์ลีก matchday ล่าสุดนะครับเต็มไปด้วยผู้เล่นจากลิเวอร์พูลของเราซึ่งก็ต้องยอมรับว่าผลงานของพวกเราไม่เอาอ่าวจริงๆนะครับกับความพ่ายแพ้แบบไม่มีรูสู้ต่อไบรตันส่วนรายอื่นๆมีมาจากสเปอร์และแมนเชสเตอร์มีใครกันบ้างนั้นเราไปดูกันเลยนะครับ เริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูเป็นฮูโกโยริสจากสเปอร์ปล่อยให้บอลที่ออกจากเท้าของจากาปิ้นเข้าประตูแบบหน้าตาเฉยเขาควรที่จะทำได้ดีกว่านี้แม้บอลจะฉลับไรอันเชชยองมาก็ตาม ต่อไปเป็นตำแหน่งกองหลังเจลมาติปจากลิเวอร์พูลลูกแรกที่เสียประตูต้นโทษมาติปเต็มๆนะฮะเสียฟอร์มแบบออกทะเลกองหลังโจโกเมสจากลิเวอร์พูลอุตส่าห์เป็นตัวสำรองแล้วนะครับโดยมีเวลาอยู่ในสนาม ยี่สิบเอ็ด นาทีแต่สามารถทำผลงานกระแทกตาจนติดทีมยอดแย่ประจำสัปดาห์โดยโดนเดนนี่เวเบกกระดกบอลจนเสียเชิงแล้วซัดประตูที่สองแถมลูกที่สามก็เชื่องช้าอ่านจังหวะบอลพลาดอีก กองหลังอิบไรมาโกนาเต้จากลิเวอร์พูล สงสัยลืมฟอร์มเก่งเอาไว้ที่ประเทศกาตาร์เพราะตั้งแต่กลับมาโกนาเต้ดูเล่นสเปะสปะไปหมดโดนหลุดแบบง่ายๆประตูที่สองและสามเสียไปมาจากความรับผิดชอบของเขา กองหลังแอนดรูโรเบอร์สันจากลิเวอร์พูลพื้นที่เกมรับทางฝั่งซ้ายของลิเวอร์พูลหลุดเป็นทุ่งและการที่เขาขึ้นเกมทำเกมบุกนอกจากจะช่วยอะไรไม่ได้มากแล้วยังส่งผลต่อเกมรับที่ทีมเสียประตูอีก ต่อไปเป็นกองกลางจอร์แดนแฮนเดอร์สันลิเวอร์พูลช้าทุกจังหวะนะครับโดนผู้เล่นไบรตันใช้ความสดบทขยี้เข้าใส่จนสร้างความเสียหายต่อทีมอย่างมากกองกลางฟาร์มิโยลิเวอร์พูล หยุดเกมรุกไบรตันไม่ได้เลยสักนิดเชื่องช้าอืดอาดเกินไปน่าผิดหวังสุดๆกองกลางอเล็กอ็อกเล็กเชมเลนจากลิเวอร์พูลอีกแล้วยังคงได้รับความไว้วางใจให้ยืนประจำการตำแหน่งตัวรุกทางฝั่งซ้ายแต่ผลลัพธ์ก็เหมือนเดิมก็คือทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันแถมมีโอกาสโขกบอลจ่อๆเพื่อทำประตูตีไข่แตกแต่กลับมงเบาอย่างน่าเหลือเชื่อไม่มีลุ้นอะไรเลย ต่อไปเป็นกองหน้าซนฮึงมินจากสเปอร์เจ้าของรางวัลดาวซัลโวร่วมพรีเมียร์ลีกปีก่อนเจออุปสรรคอย่างมากมายในการเล่นเกมบุกปีนี้แถมในศึกนอร์ทลอนดอนดาร์บี้ยังโดนเบนไว้ตามประกบจนกระดิกไม่ออก กองหน้าเออร์ลิง บลาสฮาแลนด์แมนเชสเตอร์ไม่เคยมีส่วนร่วมอะไรเท่าไหร่นักโดนแนวรับแมนเชสเตอร์แพ็กไว้จนดิ้นไม่หลุด กองหน้าฟิลโฟเดนแมนเชสเตอร์ซิตี้ สามสิบ นาทีแรกจับบอลได้แค่สามครั้งเท่านั้นไม่มีบทบาทอะไรต่อเกมระบายสีฟ้าเลยแม้ครึ่งหลังนะครับมีเวลาแก้ตัวแต่ก็ไม่ดีขึ้นจนกระทั่งถูกเปลี่ยนตัวออกในนาทีที่ห้าสิบหก รู้รั่วเลยเดอาชาบี้รับเซอร์ไพรส์แท็กติกหงให้เทรนต์ยืนสูงโรเบโตเดอาชาบี้นะครับนายใหญ่ชาวอิตาเลียนของไบรตันยอมรับว่าเขาเซอร์ไพรส์กับแท็กติกการเล่นของหงแดงที่ดูเหมือนว่าในระบบกองหลังสามคนในเกมที่พวกเขาเปิดบ้านสอนบอลลิเวอร์พูลไปถึง สามศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในเกมที่ เอ็ม เอ็กซ์ Stadium นะครับไบรตันเล่นงานลิเวอร์พูลเสียหมดสภาพทำให้ทีมหงแดงร่วงไปอยู่อันดับที่เก้าของตารางคะแนนศึกพรีเมียร์ลีกแล้ว หลังจบเกมดาเซบี้กล่าวยกย่องฟอร์มการเล่นของลูกทีมแล้วนะครับอีกหนึ่งสิ่งที่เขาไม่คาดคิดมาก่อนก็คือการวางหมากของเจอร์เก้นคล็อปที่ขยับให้เทนต์อเล็กซานเดอร์โนยืนสูงและมันก็ทำให้ทีมหงส์แดงเหมือนกับกำลังเล่นในระบบกองหลังสองคนมากกว่าผมเซอร์ไพรส์กับแทคติกที่แตกต่างออกไปของลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเล่นในตำแหน่งที่ไม่เหมือนปกติเทนต์อเล็กซานเดอร์โนในครึ่งแรกยืนสูงกว่าปกติพวกเขาเล่นเกมรับโดยใช้กองหลังแค่สามคนแต่พวกเราก็เห็นทางแก้ไขในมุมมองที่แตกต่างดาเชบี้กล่าวโดยนายาวชาวอิตาเลียนยังให้เครดิตกับนักเตะของเขาอย่างคาโอรุมิโตมะและเพอร์วิสเอสตูบิยานที่เล่นงานพื้นที่ทางด้านหลังของเทนจนทำให้ลิเวอร์พูลตกอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักผมมีนักเตะที่ฉลาดมากๆและพวกเขาก็เข้าใจสถานการณ์ที่แตกต่างนี้พวกเขารู้ว่าณตอนนี้พวกเขาต้องทำอะไรในสนามซึ่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเย็นของที่สิบหกกรกฎาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ
I won't lie down.